เกมเริ่มครับบุรีรัมย์บุกจากซ้ายไปขวานะครับ จูเลียส speed โอ้โห speed ฉีกมาได้ครับแต่นี้ได้ก่อนชิติพัฒน์หลุดเดียวเลยครับจูเลียสเจอกับศิวรักษ์ล็อกไม่ผ่านครับศิวรักษ์ดักได้ครับโอ้โหใช้ขาแย่แล้วตามรับมีรออยู่สามคนนฤบดินทร์แตะหนีหนีมาถึงเส้นหลังหยอดไปแล้วถึงตัวไกลพักอกฟาดลูกนี้ติดบล็อกฉลับออกไปครับ
หน้ากรอบเป็นโทษแล้วไปเล่นเร็วเกินไปโดยไม่จำเป็นนะครับเลยกลายว่าบุรีรัมย์ก็ตัดบอลคืนมาเร็วแล้วกระทั่งสุดท้ายยืนตรงนี้กันสามโอ้โหยังดียังบล็อกมั่นนะครับ
อ้าวแล้วหลุดมาอีกทีหนึ่งคราวนี้วูกุนยองได้กดข้ามคานไปครับ นี่ครับบอลฉาบฉวยของ บี บี ซี ยู
ใช่ นี่ครับหยอดมาให้พื้นที่ว่างข้ามแนวรับของบุรีรัมย์มาแล้วเกี่ยวบอลแรก
ตัดเพื่อเบรกนะครับของอัครวินสิงหัดไหลต่อมาเอาละครับหันหน้าหาประตูจักรพันธ์หยอดไปแล้วมงเน่งๆเข้าไปเลยครับโอ้โหบรูโน่โมเรราครับน้ำหนักยอดเยี่ยมมากครับตรงนี้เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์จนได้ให้กับบุรีรัมย์ครับ
เลือกเลงเอาแบบเน้นๆเลยหมุนกลับมาและมาสังหุนยืนต่ำก็เลยไม่ล้ำหน้านะครับแล้วหยอดแบบรู้กันด้วยครับหยอดทิ้งไปทางเสาสองหน่อยๆแล้วให้บรูโน่โมเรล่าเลือกโหม่งได้เลยครับจะเอาแบบไหนแล้วก็เลือกในมุมที่ผู้รักษาประตูเซฟยากที่สุดนะครับย้อนกลับไปอีกทีนึง
โอ้โห น้ำหนักเปิดของจักรพันธ์นี้เรียกว่าถวายพานเลยจริงๆนะครับ แล้วโมเรด้าเนี่ยโหฉีกตัวไปหาที่ว่างเก่งมากครับชนิดที่ไมตรีกุหลาบขาวนี่ก็ ไม่ทันตามไปแล้วครับ หนึ่งสองมาลูกนี้นฤบดินทร์แตะอ้อมตัวโอ้โหโดนแขนดักโอ้โหแขนของปาวริศที่โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับคุณผู้ชม
โอ้แล้วบริสิทธิ์ล้วงกระเป๋าจริงๆครับเหลืองสองครับเหลือสิบคนเลยครับ
โอ้โห
บี บี ซี ยู บริษแสนสุข ขวางนฤบดินทร์นะครับไม่ได้เลือกที่จะตามบอลไปเนี่ยครับดูความตั้งใจได้เลย เนี่ยครับเห็นจากหางตาว่ากำลังจะโดนแซงไปแล้วแล้วขยับเข้าไปกางแขนออกมาอีกต่างหากครับครบเลยครับ โอ้ครบปัจจัยที่จะทำให้บริสิทธิ์ไม่ต้องคิดยากนะครับแจกใบเหลืองที่สองได้เลย
จะยิงหรือจะเปิดเป็นการปั่นยิงครับแต่ข้ามคานนะ นฤพลดีดมาเอาแล้วครับข้างในมีจูเลียสจับได้ด้วยครับจังหวะแรกแล้วจูเลียสกดลูกนี้ติดศิวรักษ์ซ้ำไม่ทันโอ้โหศิวรักษ์ เล็งแล้วตักไปโล่งครับเดียวก็พักพักแล้วจะฟาดล้มลงไปผู้ตัดสินว่ายังไงครับผู้ตัดสิน ไม่มีเสียงนกหวีดตามมาไม่ได้ครับ
โอ้โห บอลลีลาของดิโอโก้ว่าเป็นคนอื่นอาจจะเล่นจังหวะแรกไปแล้วนะครับแต่นี่เขาเลือกพักอกก่อนช็อตนี้เกือบได้และเกือบเสียด้วยกันทั้งคู่เลยครับเริ่มจากเกือบได้ของ บี บี ซี ยู โอ้โหจังหวะโฉบไปเกี่ยวบอลลงหนีกรวิทย์แล้วยิงอัดซ้ายตรงตัวศิวรักษ์พอดีแล้วก็ไวมากจังหวะสองช่วยจิ้มเคลียร์มาจากพื้นที่อันตรายและคราวนี้บุรีรัมย์สวนบอลหยอดขึ้นไปไม่ล้ำหน้าดิโอโก้พักลงแล้วเจอกับไมตรีนี่มีมีเบียดกันเข้ามาจากด้านหลังดิโอโก้
ออกมาให้กับ นฤบดินทร์ ฝากบอลเรียด โยกหลอกครับบรูโน่มาเรด้าแล้วหยอดไคโอมงย้อยชนคันติดตัวผู้รักษาประตูแล้วเคลียร์ทิ้งได้ครับไมตรีโอ้โหยังไม่ได้ลูกที่สองครับบุรีรัมย์อืมบุญยฤทธิ์เอาตัวรอดได้ครับ
โอ้ นี่ครับ โอ้ดูจังหวะ งัดขึ้นไปให้หม่งลูกนี้เนี่ยน้ำหนักแหมเกือบเกือบจะ perfect อยู่แล้วนะครับไปติดคานเท่านั้นเองครับ วัชระเองก็พุ่งเต็มที่แล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยนะครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ
เอ่อเป็นทางเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ออกนำ บี บี ซี ยู อยู่ หนึ่งศูนย์
ขวาเป็นดิโอโก้เข้าไปเลยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ เฉียบขาดจริงๆครับดิโอโก้ลุยซานโต
แฟนๆคิดถึงอยู่นานเลยครับในฤดูกาลนี้และนี่คือการยิงได้ในไทยลีกสามเกมติดต่อกันแล้ว ดูไม่ต้องห่างลูกมากนะครับ เคาะลูกนี้พอข้ามกำแพงแล้วมุดลงเร็วมากๆครับเบียดเสาเข้าไปเลยโดยที่วัชระ ไปทันแล้วนะครับแต่ลูกนี้นี่ ปัดแล้วบอลยังปริ้นเข้าไปอยู่ได้
โอ้กำแพง ตัวนอกสุดไปกระโดดเข้าในด้วยนะครับ ได้แล้วให้ไปที่ว่างไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโจเลียสโออิโบจูเลียสตะลุยเข้าไปแล้วแปรลูกนี้ฉีกไม่เข้าครับโอ้โห แล้ว วูกุนยองที่ตามมาเสาไกลก็ไม่ถึงบอลด้วย
อืมโอ้โหแล้วบุกจองเนี่ย ฉุนนะครับฉุนจูเลียสที่ไม่เลือก หยอดมาให้เขาที่เสาสองซึ่งพยายามวิ่งอ้อมหลังของนฤบดินทร์เพื่อหาตำแหน่งแล้วนะครับโอ้โห
อ๋อติดเซฟ
อีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่ศึกระหว่างคู่นี้ครับจูเลียสกับ
นฤพลคราวนี้มาเสาไกลรับแล้วเอ้ากระชอกเข้าประตูไปเลยพุทธศิลป์
<laughs>
ชี้ไปกลางสนามด้วยครับโอ้โหรับหลุดเข้าประตูตัวเองครับศิวรักษ์
อ้าว
อือ
โอ้โหมี มาสังหุนที่เข้าไปด้านหลังแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าว่าผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกฟาวล์หรือเปล่าโอ้โหน่าจะฟาวล์แล้วครับตรงนี้
โอ้ใช่ครับ ไปปะทะผู้รักษาประตูชัดเจนนะครับ
ฟาวล์
แล้วก็ทำให้บอลจากมือของศิวรักษ์หลุดเข้าไปบุรีรัมย์เนี่ยครับรอ โอกาสแบบนี้นะครับพอได้ประตูขยับหนีอุดอ้าวแต่จูเลียสเก็บตกลูกนี้จากกรวิทย์แล้วแปะลงลงทันอีกแล้วครับสุดยอดศิวรักษ์ โอ้โห โอ้ถอยมาพักอกแล้วมันห่างตัวครับแล้วเสร็จจูเลียสแล้วดูไหวพริบของจูเลียสก็ทำดีมากครับแค่พยายามเล่นให้มันเร็วที่สุดแล้วนะครับ มีจูเลียสประคองด้านในด้วย
บุกุนยองครับสับหลอกสับหลอกแล้วเข้าขวากดดูลูกนี้โอ้โหศิวรักษ์เทศสูงเนินปัดอีกแล้ว
โอ้โห โอ้นี่ฟอร์มสุดยอดเลยครับยิงยังไงก็ไม่ผ่านศิวรักษ์ โอ้โหได้บอลเร็วของ บี บี ซี ยู ยังอันตรายเหมือนเดิมนะครับจังหวะ โยกหาช่อง ที่เสาแรกนะมี
โอ้โหสับหลอกไมตรีไปแล้วดิโอโก้เปิดมาเรียดเสาแรกไคโอสามประตูต่อศูนย์ครับเรียบร้อยเลย
โอ้
วันนี้สามกองหน้ายิงครบเลยนะครับบุรีรัมย์
ใช่ เริ่มจากดิโอโก้ ดึงจังหวะนิดนึงพอหนีไปได้แล้วปาดมาเจอกันเสาแรกนะครับมาสังคุณไม่ทันนะครับออกตัวช้ากว่าไคโอ
โอ้โหให้น้ำหนักเหมือนจะเบาแต่ว่า กลายเป็นพอดีเป๊ะนะครับเพราะว่าดิโอโก้คง อ่านว่าความเร็วนะครับในการโฉบเข้าหาบอลของไคโอนี่น่าจะทันอยู่แล้ว
เป็นประตูที่สี่ในฤดูกาล
นฤพลครับวางมาจี้เสาแรกแล้วโขกเสาไกลเรียบร้อยครับ
อ้าว
เข้าไปแล้วแต่ ผู้ตัดสินให้ไหมฝั่งบุรีรัมย์ฟ้องว่าแฮนด์บอลโอ้โหโดนมือจูเลียสเข้านะครับเนี่ย
อืม เออ อ่า
ใบเหลืองเลย เรียกว่าไม่พ้นสายตาครับจังหวะนี้
อืม แต่ลูกนี้แนวรับเลยบุรีรัมย์พลาดให้แล้วนะครับปล่อยบอลข้ามจากเสาแรกไปตกเสาสองแบบนี้นี่ อืมแต่บอลมันกลายเป็นย้อนหลังจูเลียสนะครับไม่รู้จะยิงท่าไหนแล้วครับ <laughs> ใช้แขนฝักบอลเข้าไปเลยครับรุสินเห็นทันนะครับแจกใบเหลืองให้ เนี่ยต้องใช้มือถึงจะยิงผ่านศิวรักษ์ได้นะ
เป็นใบเหลืองของจูเลียสนะครับอ้าวแล้วดักได้ลูกนี้อานนท์ไปแล้วครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์กระชากผ่านแล้วโดนรวบ โดนรวบลูกนี้ผู้ตัดสินชี้ ชี้ไปแล้ว แจกใบอะไรครับ มาสังหุนโดนใบแดงเลยครับโอ้โห
โอ้โห
โดนไล่ออกคนที่สองในเกมนี้ครับของ บี บี ซี ยู ครับ
โอ้แบบนี้ก็จะทำให้เกมหน้า มาสังหุน ติดโทษแบนนะครับก็จะลงเล่นให้ บี บี ซี ยู ไม่ได้ด้วยในเกมเปิดบ้านเจอสุโขทัย
อืมแต่อยู่ข้างนอกนะครับเสียบลูกนี้
วิ่งตัดทางตรงขึ้นมาแล้วเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับจังหวะขึ้นมาของอานนท์
เลี้ยงจี้จี้ใส่ชิติพัฒน์จูเลียสหยอดโอ้โหจ่ายช้า ยึกยักอีกทีหนึ่งแล้วไหลต่อตัวอ้อมกดลูกนี้โอ้โหเข้าข้างตะข่ายครับ ปิยวิทย์จันพุทธ สิบคนมาห้าสิบนาทีนะครับโดยประมาณอ้าวดิโอโก้โฉบได้โฉบได้แล้วไม่มีเสียงนกหวีดครับดิโอโก้เข้าเขตโทษไหลมาอานนท์สี่ต่อศูนย์ครับ
เนี่ยครับ มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับสถิติการยิงประตูของอานนท์ในเกมหลังๆนี้บุรีรัมย์นะครับคนยิงได้เยอะสุดคืออันเดสตูนเยสเก้าลูก
วันนี้ลงมาช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับยิงได้ด้วย โอ้โหก็ความแข็งแกร่งของดิโอโก้นั่นแหละครับที่วิ่งอ้อมมาแล้วเบียดเอาชนะแนวรับได้ไม่ฟาวล์นะครับ
เอาชนะไมตรีมาครับ สอดขึ้นมา ชิงเหลี่ยมบอลได้ก่อนแล้ว เติมดีด้วยครับจังหวะวิ่งเข้าหาพื้นที่ของอานนท์แปรยัดเสาแรกเข้าไปเลย สี่ศูนย์
จังหวะสองไหลย้อนกลับมาให้อานนท์ครับฝาก เข่าซ้ายของชวัฒน์วีรชาติบ้างตรงตัววัชระ จบเกมการแข่งขันครับที่ iMobile Stadium บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะ บี บี ซี ยู ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ก็